ล้างหน้ากับโฟร์มูสของเฌอแตมเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ต้องต่อด้วยบำรุงเฌอแตมเลยนะคะ ตัวนี้นะคะเข้มข้นแต่ว่าบางเบามากๆนะคะ แล้วก็ซึมเร็วมากนะคะ เนื้อก็จะประมาณนี้นะคะ จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่ อืม อืม เป็นสิวใช้ได้ หน้ามันใช้ได้ หน้าแห้งใช้ดีมาก แล้วก็เป็นฝ้าเป็นกระเป็นรอยดำจากสิวแบบนี้นะคะ ก็จะใช้ได้ดีเลยค่ะ จะค่อยๆแลดูกระจ่างใสขึ้นนะคะ คนไหนที่หน้าแห้ง หน้าหยาบกร้านนะคะ แล้วรู้สึกว่าสีผิวไม่สม่ำเสมอ รู้สึกว่าสีหน้าหมองคล้ำจังในช่วงนี้นะคะ จะเห็นผลภายในหนึ่งอาทิตย์เลยนะคะ เพราะจะรู้สึกได้เลยว่าผิวนุ่มชุ่มชื้นขึ้น แล้วก็ใบหน้าเนี่ยแลดูสดใส แล้วก็แลดูกระจ่างใสขึ้นด้วย ส่วนคนที่เป็นฝ้าเป็นกระนะคะ ก็จะค่อยๆจางนะคะ จะจางแน่นอนค่ะ แต่ขึ้นอยู่กับสภาพผิวของแต่ละคนด้วยนะคะ แล้วก็คนไหนที่หน้ามัน หน้าแห้งนะคะ หรือว่าหน้าเป็นรอยสิวรอยดำแบบนี้นะคะ ก็สามารถใช้ได้ คนท้องใช้ได้ คนผิวแพ้ง่ายใช้ได้นะคะ ตัวนี้ใช้ดีมากๆเลย ต้องลองนะคะ และจะรู้เลยนะคะว่าผิวดี ครีมดีเป็นยังไงนะคะ หนูกล้าการันตีเลยว่าใช้ครั้งแรกก็จะรู้สึกได้เลยว่าครีมดีเป็นยังไง แล้วจะใช้ต่อหรือจะทิ้งนะคะ เล็กมีเทคนิคอีกนิดนึงนะคะ ทำยังไงจะให้จางเร็วขึ้นใช่ไหมคะ มีเทคนิคมาบอกนะคะ ก็คือง่ายๆเลยนะคะ ครีมเฌอแตมค่ะ แล้วก็เมื่อกี้เราทาไปแล้วใช่ไหมคะ แต่เราจะทาตรงที่เป็นเทาๆขึ้นมาหน่อยนะคะ เห็นไหมคะ เราจะทาเพิ่มนะคะ ตรงไหนที่เป็นฝ้าเป็นกระหรือว่ารอยดำอย่างเงี้ย เราก็ทาเพิ่มไปได้เลยนะคะ นี่ ตรงนี้เป็นสิวนิดนึง อันนี้สิวประจำเดือนนะคะ นี่ ตรงไหนเทาๆนะคะ เราทาย้ำไปได้เลย ทาใต้ตาได้ ส่วนวันไหนที่เราไปออกแดดมาหรือไปทะเลมา เราสามารถที่จะ sleeping mask ไปได้เลยนะคะ แค่นี้ก็จะทำให้ฝ้ากระจะค่อยๆแลดูจางเร็วขึ้นนะคะ